นี่ตัวหน่อยเองนะ
เจ้าขอบใจ
สบายดีพี่น้องพบกับซองน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง
เอาข้าง
ขอถ่ายคลิปลูก
พร้อมติดเลย
วิ่งแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีสู้ทุกคน
ข้าเจ้ามายัง
ฮะ
ข้าเจ้ามายัง
จาก
เอ้าพ่อใหญ่พาม
สวัสดี
อ้าวไม่ใช่บ้านพามา
เอาเบิ่งเงินน้องสาว โอ้ยเงินน้องสาวเสียจนรถลากเขามา
แกบ่
โยติดหน่วยใหญ่เราหน่อย
ฮะ
ติดหน่วยใหญ่เขาเบิดด้วยเงินโลดเนี่ย
โอ้ย
หน่วยเดียวโลดหมื่นสองอ่ะสองหมื่นสองอ่ะ
โอ้
สองหมื่นสามบ่
โอ้โอ้
ว้าน้องอึ้ง ติดหน่วยใหญ่เขาเบิดมือเดียวโลดเนี่ย
ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยใจดีนะ
เออ เรียบร้อยแล้วเซ็นหน่วยเดียวเลยได้
ฝากเงินมาให้
ติดแอร์
เออ
ติดแอร์ขอบคุณหลายเด้อเด้อ
ปัญญาหนูน้อยฮ้อน
อย่าหนูน้อยฮ้อนบ่ให้อยู่ดีมีแรง เฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อเด้อ ติดแอร์เขาจักราคาเท่าไดสั่งก็ได้บ่ พ่อใหญ่ภาพ
หมื่น ห้า
หมื่นห้า
อ่า
เอา
หมื่นห้าอ๋อน้ำหมอหมื่นสี่ห้าร้อย
บ่รุดบ่ลุยแต่บ่ หรือเพิ่นเพิ่นเพิ่นรุดให้ห้าร้อย
เมื่อน้องสาวว่ะ
รุดให้ห้าร้อยบาทพี่น้องจากหมื่นห้าเหลือหมื่นหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
อ้าวแบบหมื่นสองก็บ่เอาเว้ย
ของซาซุยใส่อะไร
หมื่นสี่ห้าร้อยกัน
สี่ห้าร้อยทำกันรุ่นได้นี่นะ
รุ่นยังรุ่นเดียวกันแหละ ต่อได้รุ่นนี้ทั้งสั่ง เออ
พานาโซนิกป่ะ
อืม
เจ้ายังไงเด็ดขาด
มันน่ะบ่คักติเนาะ
ดีกับ
ปรับก็ได้
ติดทางไหนทางงัวบ่
ครับเขาปรับนะ มันยิ่งน็อตเอาไปหมด
ไม่เหมาะนะ
เอาแน่ พูดกับคุณเลย
จาก
โอ้ต่อผู้บ่แดนเลย
เก่าว่ะ
ลุดลง
โอ้มันรุดเลยนะทั้งนั้น
เอาว่าจองเลย
เจ้าวางได้หนึ่ง เจ้าวางได้เจ้าอากาศนะ
อะไรบ่ได้มีหูบ่นี่
บอกแล้วเจ้าเองก็ได้กูบอกไง
โอ้ มันบ่มีหูบ่เจาะก็ได้
เห็นไหมจ๊ะ
บ่เวลาเปิดแอร์ไว้เราจะได้ดูดพัดลมได้ ปิดพัดลมดูดไว้ อันนี้ห้องเขาเยี่ยมมาหลายเห็นบ่อัพดอกประมาณว่ามันว่ามันบ่มีบ่นะครับเปิดดูดอากาศก่อนจากสิบสามนาทีจึงมอดไว้แล้วก็เปิดแอร์หั่นเด้ แต่มันอัพ ตอนนี้ห้องนั้นมันบ่โล่งนี่
อ้าวเขาจะใส่
ปาดปาดแล้ว
อันนี้หัวตัวนี้
ใช้น้ำเที่ยงมาเนี่ย ไป ปาดเจาะ
ใส่ตัวไหนใส่ตัวนี้บ่
เออเจาะนี่แหละครับมัน
เนี่ยพุ่งมาก็ได้
มาดูดอากาศใช้นี่ครับมันใส่
อืม
ปาด ตีตัวนี้เปิดออกไปเลย น้ำเที่ยงไหมเนี่ย
ใส่ว่าได้ด้วยละกันนะ
ร้อยเดียวร้อยเป็นอันหนึ่งนั่น
โอ้ยังยังยังอยู่น้ำโมงไปอยู่บ่แล้ว
อืมแล้วห้องนั้นนอนบ้างเดี๋ยวดู
ยังอยู่นะให้ปังเห็นน้ำมองได้นี่
ว่าไปเรื่อย
น้ำหอยปังก่อน
นางไม่ปัง
โอ้ยลืมว่าน้ำโมงเลย เอาตัวอีกแล้วเนาะ
Panasonic เพิ่นว่า
แล้วก็จะพวกนี้กล้องมาก็ สืบกันอยู่
รถตู้เพิ่นมา หับ เบิ่งเด้อเพิ่นหับหยังแหน่เนี่ยหับติดตั้ง ล้างซ่อมแปลงไฟฟ้า แอร์เรือนแอร์รถ กล้องวงจร ตู้เย็นตู้แช่ตู้ซักผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ช่างอึ่งแอร์เย็น ครบเครื่องเพิ่นว่า
เห็นบอกว่าเอาเนาะ
ยัง
ที่ปุ่นอยู่ตรง
ไม่ใช่ เครื่องละห้าร้อยหัวนี่ ว่าที่หัว
Panasonic เบอร์ห้าพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น แม่น ต่อหัว
ที่แรกเพิ่นว่าสิมาแต่มื้อวานแต่ว่าสงสัยเพิ่นมีเวียก
นี่
ก็เลยบ่ได้มาวานนี้
พ่อก็เพิ่มนึงก็
ท่าหมดมื้อ ว่าตอนบ่ายตอนบ่ายก็บ่เห็น
มันเพิ่มนึงตัวสี่เนี่ย
คิดว่าสิมาแต่เช้า บ่เห็นเพิ่น
อ่า
เช้าว่าบ่ายบ่ายก็ยังบ่เห็นเพิ่น สงสัยเพิ่นมีเวียกไปทางใหม่พี่น้องเอ้ย
ประมาณ
งานหลายเพิ่นว่าช่วงนี้
บ่ฮอด
มันร้อนหลายร้อนแรง
เนาะ
ผู้ใดก็อยากติดแอร์ติดหยังว่าซั้น
ลาวเนี่ยเพื่อนทำใกล้ๆนะคือสิพอประมาณ อ่า มีแถวในเฮือนตัวบริมีแถวออกมา เออได้อยู่
แล้วคุณว่าด้วยกัน
อืมแม่นเป็น หักมางไว้เวขึ้นขึ้นหน่อยเนาะเราเอาใหม่แล้วเอาใหม่ ได้อยู่
ต่างในบ้านเขาว่ะ
โอ้หอมคักเลยเนาะ
เออน้องก็พระ
กลางห้องเข้า
น้ำแซ่บ
มาเสีย
<laughs>
เอาขึ้นก็เอารถคอยสิหารให้
เปิดพัดลมโอ้ฮ้อนหลาย
เอา เรื่องแบบเอาน้ำเลี้ยงนี่ เอาไปก่อน ได้ทอนน้ำยามาก่อน
เลยว่าลุงแอร์แตกว่าใหม่
ขาดแล้วพี่ เกือบเขาเด้อเขาจะทิ้งเงินมาหันดู เจ็บเลย เจ็บลงกับ กับ เลย เรื่องเดี๋ยวนี้ไม่ อีกตัวนึง มันหกสอง พอน้อย
สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
โอ้ยผมคือบ่มัด บ่ลอย ฮะคือบ่มัดผม
รอเสร็จก่อน โอ้ย
ย่านหนูน้อยฮ้อนเพิ่นว่า ป้าเพิ่นก็เลยจัดให้
เอาละ เอาอีกตัวเดียว
ติดแอร์ให้หลานสาว
นี่ไปหันเอาหนอนี่เอาได้ตัวยาวนี่ไปหันในเสากลาง
เออ
เห็นว่าในเสากลางกระเบื้องเห็นแล้วเนาะ
เอ๊ะ
เออเสากลาง
ยิงใส่ไฟไปนั่นเลยยิงไว้ เก็บมาเลย
อ้าวมันรั่วบ่เนี่ย
แม่นลุง
มา
อันนี้เอาไปไม่ถัดใดไปเฮ้ยตัวไหน
ฟอนเขาเล่น ฟอนเขาก่อน
เอาตัวสั่นได้ออกมา เอาเอาบอล
สั่นเขาใส่อยู่นะ เอา ฟอนด้วย เอาไปพวงแดงให้ได้ไว้อยู่ ไอ้กระเจียเลื่อนอีกตัวหนึงดิ โอ้ย
โบแดงได้สิ
พี่ทั้งท้ายรถพี่
โอ้โหนี่เสาตัวนี้นะ
แล้วเราก็สว่างก็ได้ดอก
โอ้ ติดแต่บ่มีจังหวะเลยนี่เนาะ โอ้ติดเป็นคู่เป็นคู่ไว้บ่
อืม
ใส่แอร์เลย
ติดบ่ป้า
โอ้ยบ่มีเงินแล้ว
ให้เพิ่นติดให้เลยเนี่ย
<laughs> บ่มีเงินแล้ว ได้เยอะอยู่เย็นแล้ว
สั่งมาหาของสี่โมงมาฮอด
อะไรก็ลง
ทีแรกว่าของติดบัวแล้วเลิกสี่โมง
เออสี่โมงพู วานนี่นะ
ว่า
อืม
สั่งว่าบ่ทัน
โอ้เครื่องมาบ่ทัน หมื่นหาปะ
ยาละคร
สั่งสิเย็นเลยเนาะ ใส่เพิ่นใส่พัดลมมานะมันบ่เย็นติ
โอ้ยเปลี่ยนใจอะพัดลมเนาะ อ๋อเจ้าคือบอกกันนกกระจอกนั่นเลย มันหลังเขาเบิดแล้วนี่นะ
แม่นเลยลุงเอ้ยเต็มเลย
คือไทโรด
ฮะแนวกันมันนะ
คือไทโรดเลย
อะไรบ่
อ่ามันเป็นแผ่นนะ
กันนกกระจาบ
แผ่นทำกระเบื้องนี่แหละ
เออจำนกกระจาบสิเขา
คุณดินสตั๊ดอะไรเรียกใส่เลย
อืม
ตัดใจเนาะ
อ่าปาดใส่
อืม
เข้าแล้วนกกระจาบ
เขาแล้วนกกระจาบนะ
<laughs>
เพราะว่าเฮือนเฮาน่ะเมื่อจะเอาอัน ห้างมันลง
คือว่ารูปวันหนึ่งมัดละร้อยอยู่ที่ตัว
อืม
นี่หาอัน
มัดหนึ่งนะ มาใส่กันเนี่ยบ่
จะแผ่นนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองแผ่นละ หลายสิบสามแผ่น มันก็ทำกันก็แผ่นกระเบื้องอะไรทั้งกวงนะ
แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งน่ะได้
เออ
เออ
มามันก็ เอาแบบร่องกลมนะเขาเบิ่งนะ
อ่า
แบบร่องกลมป้าก็ จบกับจากหันทะลุ ยังนั่นน่ะ
ไหน
เพื่อนฟ้าเฮือนน่ะ ยังงาม
เออเดี๋ยวตัดออกแล้ว
ท่อน้ำเสีย
งามบ่
ว้าย
บ่อยากให้มันกระดูกกระเดบ่
เออ งงย่อยอยู่หันอยู่
นะ
น้ำมาแต่ไสเนาะสิ
เดี๋ยวตำขาดสุดบอกครับ
อืม บ่ได้เบาเพิ่นว่าสี่สิบกว่าโลพุ่นน่ะ
ตามคันได
ไปตามมันสิบ่อยู่เนาะ
ไดลงก็
โอ้
อ่า สวยงามเลยบาท
บอกพุ่งลงอย่างอื่น
ฮะ
พุ่งแล้ว
ระบายได้ บ่ให้ฟุ้งเด้ให้มันระบายความร้อนดิ
วะ อ้าวยังให้ระบายเลย
อับ อับบ่ได้เด้แนวมัน
อย่าเล็กกันแล้วหัก
โอ้ ฮักมันก็ฮักหมดแหละตัวใดนวล
ใหญ่กว่านี้
คือตัว
คือ บักละ เจ็ดแปดสิบโลได้เหรอยังน้อย เขาเพื่อให้มันระบายความร้อนเด้
ตัวเจ็ดแปดสิบโลก็มีบ่บ่าว
นี่
โอ้
สองตันสามตัน ห้าสิบหกสิบ
ฮะบ่แรงผู้ผู้จะออกแต่ได้เฮือนล้นแหละ
ว่าเคยเคยได้สองกับสองเลยเถอะ
ปาดเถอะ แนวนั้นบ่
ได้หัวยุ่มอยู่ดอกมือแรง
<laughs>
โอ้ยพวกซี่ข่อยติดถึงเลยเถ่าเอ้ยผัดว่า
เออ
เออคิดถึงเลยวะ ยังได้ตุ้มห่มนอนหุ่นแหละ
เคยได้สองกับสองเลย นั่นเราหยอกเท่านั้น
อืม
โอ้บัดแล้วตื่นเช้ามาล่ะไปเรียกอยู่แล้วว่าสิฟังโอ้แม่นความเจ้าลีสร้างมาซะดิ
อืม
โอ้ยแอกเลยเมียเฒ่าฝรั่งเด้คือฝรั่ง
อืม
เมียเราหัวแอกแอกเลย โอ้ข่อยอยากเข้านั่นแหละ
สี่โมงโทรมาติดอุ้ยมันฟันไฟแล้ววะ
อืมสิมืดก่อนบ่
เจ้าโลดฮะ
มันสิมืดก่อนแน่เนาะ
โอ้ยมาฮอดก็มืดเลย
โอ้เครื่องมาค่ำบ่
อืม
สมพอของอยู่คือบ่มาวะ
ก็หลายโพดไปเนี่ย
เออ
งานมันหลายบ่อนมื้อนี้อีกก็ยังสี่ห้าหน่วยพุ่นมื้อนี้
มื้อนี้นะ
เออ
โธ่
มามาพี่ก่อนแต่เช้า
เออเฮาโทรไปซื้อแล้ว เอาไว้แล้วว่ะก็ก็แอร์เขาฮ้อนที่ตายแล้วว่ะ
ยังอีกน็อตนึงที่มันอ่ะ
ไว้โลดว่ะ
เออ
มันยังหายอยู่ว่ะโทษดำนี่ว่ะ
ยอมไม่เทิง เออตัวนี้มันไก่ใครแน่เด้อบ่ เอาบ่ได้ ก็ทางใกล้นี่แหละ ออกแบบผิดเนาะ นี่เอาพวกจะ
เพิ่นใส่แนว ดูดอากาศออก ปกติเนี่ยใส่ขางฟ้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เจาะปูนยากเพิ่นว่าใส่ฝ้าขึ้นทะลุขึ้นหลังคาไปเลยว่าซั่น แบบนี้สบาย ใส่ทะลุขึ้นหลังคาไปเลยว่าซั่น ปกติเขาเจ้าใส่ขางฟ้าเนาะ แต่เราบ่ได้เจาะบ่ได้จงไว้ เราบ่ได้คิดบ่ได้คิดได้ฝันนะว่าสิได้ติดแอร์ ก็เลยบ่ได้จง ก็เลยให้เพิ่นใส่ทะลุขึ้นไปทางนี้เลย ทางนี้เพิ่นก็เจาะคือกัน ช่องระบายอากาศเพิ่นว่าดูดอากาศออก